เลขปู่ก่อน เดี๋ยวสิไปหา ขออนุญาตพระอาจารย์เพิ่นแล้ว จั่งใดก็ได้พี่น้อง จั่งใดก็ได้ เฮาได้ขออนุญาตเจ้าที่เพิ่นแล้ว ผู้เพิ่นดูแลแล้ว เฮ็ดจั่งใดเฮาก็ได้ สี่บ่ค่ะพี่น้อง สี่บ่ โอ้ คันแม่นสามก็สิเป็นกับปากเลยเนาะ คันแม่น 43 เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง งวดที่แล้วเจ๊ตู่มาขอได้ มาอาทิตย์ก่อนนี่ เลขงวดนี้คือกันนั่นล่ะ เจ๊ตู่ขอเพิ่นได้ 243 เด้อพี่น้องเด้อ 243 งวดนี้ได้สาม เอ้ย ได้ 49 เอ้ย สี่ อัน 94 แล้ว แต่ว่ารอตัวที่สาม รอตัวที่สามว่าปู่สิเขียนให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ พี่น้องคะ ปู่สิเขียนให้ตัวใดค่ะ ขอให้แตกสามตัวคืองวดวังหันเด้อปู่เด้อ แตกบนแตกล่างเด้อจ้าเด้อ ขอให้ได้สามตัวเหมือนเดิมค่ะ เหลืออีกตัวหนึ่งจ้า ได้แล้ว 49 เหลืออีกหนึ่งตัว
จ้า
งามดีละเนาะ เลข 94 นี่เนาะ
เลขรถข่อยพร้อม
เอา สร้างว่าแท้แม่
เลขรถมาหาเพิ่นนี่แล้ว มันนั่น 9114 เลขรถข่อย
แม่นบ่แม่ ปาด
โอ้ย เปิดทรัพย์ให้ลูกให้หลานเด้อ
หนึ่งอีหลีเหรอแม่
ฮะ
แม่ อีแม่ เลขรถอีแม่เลยสามตัวเล่นบ่บัดทีนี่ ปาด 9
มันแม่นบ่ล่ะ
41 แม่นพี่น้อง 941 ค่ะพี่น้อง สามตัวค่ะพี่น้อง สามตัวค่ะ